MUKDAHAN Got Talent ถ้าคุณคิดว่าแปลก แหวก และโดน เวทีนี้เปิดโอกาสสำหรับคนมุกดาหารเท่านั้น ร้อง เต้น และดนตรี หรือความสามารถพิเศษอื่น ๆ มาร่วมสนุกกับเรา ชิงเงินรางวัล มูลค่ารวมกว่า หมื่นห้าพัน บาท ไม่ว่าจะเดี่ยว คู่ หรือกลุ่ม สมัครกันเข้ามาได้ ไม่จำกัดอายุ MUKDAHAN Got Talent หนึ่งในกิจกรรมดีๆ ของงานกาชาดประจำปีนี้ เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สำนักงานจังหวัดมุกดาหาร เอ็ม ที ซี Cable ที วี หรือที่ EAK_VOICE STUDIO โหลดใบสมัครกันได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท MUKDAHAN ดอท จี โอ ดอท ที เอช พร้อมหลักฐานการสมัคร บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และรูปถ่าย สี่คูณหก นิ้ว แล้วพบกันวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป เวทีกลางงานกาชาดจังหวัดมุกดาหารนะครับ